ยินดีต้อนรับสู่บริษัทวรวุฒิไฮดรอลิกจำกัด ผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ VVS ครับ ผมบอล VVS บริษัทเราตั้งอยู่ จังหวัดฉะเชิงเทรา บริษัทดำเนินการสร้างเครื่องจักรไฮดรอลิก มามากกว่า 30 ปี สินค้า ที่บริษัทผลิตมีดังนี้ครับ รายการที่ 1 เครื่องอัดไฮดรอลิก 20 ตัน 30 ตัน 40 ตัน 60 ตัน 100 ตัน และเครื่องจักรไฮดรอลิกอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ รายการที่ 2 เครื่องย้ำหมุด รีเวท รถบรรทุก 6 ล้อและ 10 ล้อสำหรับอู่ ต่อรถบรรทุก ทุกประเภทนะครับ รายการที่ 3 บริษัทผลิตเครื่องจักร X-Lift กับงานอุตสาหกรรมทุกประเภท รายการที่ 4 รับสร้าง ออกแบบ เครื่องจักรอุตสาหกรรมทุกประเภท ทั้งระบบ แมนนวลและระบบ ออโตเมชัน รายการที่ 5 บริษัทรับซ่อม สินค้าเครื่องจักร ทุกประเภท รายการที่ 6 สินค้า โครงสร้าง ทั้งหมด รับสร้างตามแบบลูกค้า ทั้งในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทครับ ท่านใดสนใจ เข้าชม สินค้าแบรนด์ VVS หรือ มี แบบเครื่องจักรให้เราสร้างหรือให้ทางบริษัทเราออกแบบ ตามที่ลูกค้าต้องการในการใช้งาน เกี่ยวกับหน้างานลูกค้า ได้เลยครับ ทางบริษัท รับสร้าง เครื่องจักรและมีทีม service คอยบริการ ตลอด ทางบริษัท มีสินค้าในสต็อกพร้อมส่ง และมีทีม service ให้กับลูกค้าทุกท่าน บริการด้วยหัวใจครับ ขอบคุณครับ